สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทยี่สิบสองข้อเก้านะครับผมให้หัวข้อว่าคนใจกว้างย่อมได้รับพรความจริงแล้วในบทที่สิบเอ็ดเราเคยพูดถึงเรื่องคนใจกว้างใจแคบมาแล้วเนี่ยนะครับแต่ก็ตามในพระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าคนใจกว้างจะได้รับพรเขาแบ่งปันอาหารของเขาแก่คนยากจนพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงความจริงสามประการด้วยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของคนใจกว้างอันที่หนึ่งครับคนใจกว้างอาจไม่ใช่คนรวยนะครับสังเกตพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเขาแบ่งปันอาหารของเขาฉบับแคทอลิกบอกว่าเขาแบ่งอาหารของตนซึ่งหมายความว่าคนที่จะแบ่งอาหารของตัวเองนั้นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเขาไม่มีอะไรมากแต่เขามีอาหารเขารู้ว่าคนอื่นลำบากเขามีมากกว่าเขาก็เลยให้สิ่งนี้กับคนอื่นแม้มันจำเป็นสำหรับเขาแต่เขายอมที่จะลดลงไปเพื่อคนอื่นจะได้รับด้วยนั่นคือ คนใจกว้างอาจจะไม่ใช่คนรวยครับซึ่งเราเห็นเลยครับว่าในปัจจุบันนี้มีคนประเภทนี้ไม่น้อยนะครับยิ่งเห็นในคริสตจักรยิ่งเห็นมากทีเดียวครับคนหลายคนไม่ได้เป็นคนร่ำรวยแต่มีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น นึกถึงภาพของเด็กคนหนึ่งครับที่ คุณคุณย่าของเขา เตรียมของขวัญให้กับเขานะครับเพื่อเอาไปจับฉลากเพื่อเอาไปให้กับคนยากจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไปให้กับคนยากจนที่ในหมู่บ้านคุณแม่เขาก็โวยวายขึ้นบอกว่าจะเอาของมาให้คนยากจนทำไมในเมื่อเราก็จนมากขนาดนี้แล้ว นะคุณยายบอกว่าอย่างน้อยเราก็มีน้ำผึ้งหลายโหลเอาไปสักโหลหนึ่งให้เขาก็ได้นะครับแล้วเขาก็เอาน้ำผึ้งผูกริบบิ้นให้กับ หลานชายของเขาเอาไปให้กับคนยากจนนี่คือความความคิดนะครับคนใจกว้างอาจจะไม่ใช่คนรวยสองคนใจกว้างคือคนที่มองเห็นความลำบากคนอื่นนะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับใช้คำว่า bountiful eye นะฮะซึ่งหมายถึงคนที่มีสายตาเอื้ออารีเขามีสายตาที่ดี สายตาของเขาไม่สั้นครับเขามองเห็นคนอื่นครับอย่างชัดเจนคนที่เห็นเพียงตนเองจะเป็นคนตนีทีเหนียว แต่คนที่มองเห็นคนอื่นก็จะเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัย ในพระคัมภีร์ในลูกาบทสิบเอ็ดข้อสามสิบสี่ สามสิบห้าก็ได้พูดถึงตาเป็นประทีปของร่างกายถ้าตาปกติทั้งตัวก็พลอยปกติสว่างไปด้วยถ้าตาผิดปกติทั้งตัวก็พลอยมืดไปด้วยกำลังบอกว่ายังไงครับความจริงของชีวิตของเราก็คือต้องรักษาการมองเห็นของเราให้ดี ถ้าเรามองเห็นคนอื่นอย่างชัดเจนแปลว่าตาของเรายังดีอยู่แต่ถ้าเรามองเห็นแต่ตัวเองตาเราผิดปกติซึ่งอันตรายมากอันที่สามครับคนใจกว้างจะได้รับการอวยพร บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าบอกว่าคนใจกว้างย่อมเจริญรุ่งเรืองพระคัมภีร์ได้บอกอย่างนี้นะครับเช่นเดียวกับตอนนี้บอกคนใจกว้างจะได้รับพรคำว่าเจริญรุ่งเรืองได้รับพร พระคัมภีร์กำลังบอกว่าคนที่ใจให้กับคนอื่นพระเจ้าก็จะอวยพรเหนือเขาครับ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบสองข้อเก้าบอกว่าเขาแจกจ่ายเขาได้ให้คนยากจนความชอบธรรมของเขาดำรงเป็นนิจศักดิ์ของเขาได้รับเกียรติ หมายความพระเจ้าจะยกย่องเขาอาจในโลกนี้อาจจะไม่เห็นมากนักแต่ในโลกหน้าเราได้เห็นแน่นอนผมยกตัวอย่างแม่ชีเทเรซาเนี่ยนะครับทุ่มเทเพื่อคนลำบากใจกว้างแบบนั้นในโลกนี้ก็ได้รับเกียรติจากโลกนี้ไปยิ่งได้รับเกียรติมากมายเพราะอะไรครับเพราะเขามีน้ำใจอย่างพระเยซูคริสต์เขาเป็นการสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าออกมา ให้กับคนอื่นได้สัมผัสพระเจ้าในชีวิตของเขาพระคัมภีร์เตือนในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบห้าข้อเจ็ดนะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบห้าข้อเจ็ดได้กล่าวไว้ว่าถ้าในท่ามกลางท่านทั้งหลายมีคนจนสักคนหนึ่งที่เป็นพี่น้องของท่านในเมืองใดๆในแผ่นดินนั้นซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าประทานให้แก่ท่านอย่ามีใจแข็งหดมือของท่านเสียต่อหน้าพี่น้องของท่านที่ยากจน ท่านจงให้เขาด้วยเต็มใจข้อที่สิบนะครับและเมื่อให้เขาแล้วอย่ามีจิตคิดเสียดายในกรณีนี้พระเยโฮวาห์พระเจ้าจะอวยพรแก่ท่านในบรรดากิจการทั้งสิ้นของท่านไม่ว่าจะทำสิ่งใดหมายความว่าคนที่พระเจ้า อวยพรเขามากๆคือคนที่ใส่ใจกับคนยากจนนั่นเองนะครับใส่ใจคนอื่นแม้เราจะมีไม่มากถ้าเราใจกว้างเราจะได้รับพรจากพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ